น้องฟ้าใส ใสหน้านิ่ง สวัสดีค่ะ ครัวหลังบ้าน by ฟ้าใส เรามาทำจิ้งหรีดทอดค่ะ รอน้ำมันเดือด ใส่จิ้งหรีดลงไป แล้วก็คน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  ใส่ใบมะกรูดลงไป เสร็จแล้วตักใส่จาน ปรุงรสค่ะ ชิมกันเลย อร่อยมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe ใจน้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย